เป็นเทวดาอยากจะเป็นนางฟ้าบนสวงสวรรค์ครับผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศลสายเปลสายใจสายใหญ่พระพุทธศาสนา
คุณพระบิดามารดา คุณเพียน มาภูบุรี ปัจจัยที่บริสุทธิ์ดาประจำกาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้เดินทาง ยื่นพรอันตั้งแต่เบื้องล่างเบื้องกลางเบื้องบนมีวาสนาได้กราบได้ไหว้ได้สักการะบูชาเหมือนกันยังคนสารและคนทันจงได้ฉับพลังสีส่งอำนาจแห่งญาณกันจุดเทียนใจ ได้เอ่ยชื่อและนามสกุลเอาไว้เป็นทรัพย์เป็นสมบัติเป็นหลักฐานแล้วข้าพเจ้าในนามลูกแก้ว ผู้ประกอบพิธีก็ขอให้มีหน้าที่อยู่ในสิ่งของการขอพรอันประเสริฐให้กำเนิดแก่ลูกแก่หลานจงทุกประการเลยเถิดจึงจะขอกำเนิดเป็นอานิสงส์ดำรงเอาไว้ในสถานที่แห่งนี้ลูกหลานเป็นแก่นเป็นสารมั่นคงสถาพรเทวดาได้เสด็จลงมาช่วยเปิดเทวาภิเษกอ่านสารอ่านองค์การ ว่าเทวดาอยู่ตามหอรบหอคอยตามบริษัทห้างร้านโรงงานต่างๆ ด้วยนามาปาตาจับปะกาสะ สามตัวนะจำไว้นะจำไว้นะแล้วรวยด้วยนะ อ้าวแล้วอันนี้เลขประทัด นี่ก็เลขมงคลอีกนะ เลขมงคลเอาสองตัวก่อนดีกว่า สองตัวเลขที่ออก01 05 05 05อันนี้เลขประทัดไอ้เลขพาวให้มันเป็น01และหลักๆเลยไม่รู้จะเป็นล่างหรือเป็นบนนะจำไว้ให้ดีเลยนะ อันนี้ก็เลขประทัดที่จุดปังปังปัง685 685 685ย้ำ490 05 685ขอให้ท่านสู่ไปซื้อและขอให้ถูกทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุสาธุ
เป็นประสงค์ในจะชี้ทางออก
ค่ะเลขจุดธูปบวงสรวง490 05685นะคะท่านผู้ชมนะคะในงานบวงสรวงในวันนี้นะคะ เลขธูป490นะคะเลขหางประทัด05กับ685
ได้รับทราบแล้วนะจากทีมงานลูกหลานของคุณของหลวงพ่อเพิ่ม
สุริโยมิจวาหันนวโลกาพยาธิสันติ เมตตามาเมตตาโมมามายาตายาปีวันชัยพระศรีเจ้า
มาดูเลขหางประทัดนะคะ FC 05685 นะคะ เลขประทัด 05 นะคะ 685 นะคะ FC หางประทัดเด้อนะคะ2ตัวก็ 05 3ตัวก็ 685 นะคะ
0585แม่นบ่
เขาให้เทศไม่กี่บาทเขาให้เงินแสนผมก็เลยต้องเอา อริยสงฆ์บูรพาจารย์ทั่วบูรพาสารทิศ
นมัสการพระเดชพระคุณ หลวงปู่เสือหรือว่าพระครูประหลัดสารทิศ ผู้นำเนรมิตขอทำความเคารพตั้งแต่ท่านประธานหลักประธานรองและประธานรวมและประธานสามัคคี และขอทำความเคารพกับพี่น้องชาวบ้านทุกคนและหมู่บ้านใกล้เคียง โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ประธาน ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านในบ้านพระโกศและอบต ผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นทุกท่าน ขอเลิกงามยามดีตรงกลางแจ้ง ที่แดดเผาโลกเผาไฟเผาร้อนแดดจะไรปีนี้สุขภาพเราเยอะแล้วแต่อย่าลืมตัวให้แข็งแรงยิ่งขึ้น เพราะเพื่อคุณนายสวยขึ้นทุกวันเป็นสาวทุกวัน มาจากจังหวัด ที่ปฏิบัติดีอยู่ที่วัดกุมารพัฒน์กุมารแพทย์ พระผู้เป็นคุณแพทย์พระคุณหมอสาวศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตั้งพระนามว่าเจ้าสารพัดนึกณ บัดนี้อันเป็นวันฤกษ์มหามงคล ขออัญเชิญท่านเจ้าภาพผู้มีเกียรติสูงส่ง เอาที่หน้าอุโบสถก่อนนะ เรียนเชิญท่านเจ้าสัว จากสิริเกียรติชาพลศรีนับย้อยและ ผู้ใหญ่ดูแลเอาเทียนให้ติดด้วย ไว้กราบเรียนเชิญท่านคุณหมอสุนทรใช่ไหม สุนทร นาย ท่าน เอาพนักงานเอาตู้ไว้ให้เจ้าภาพอธิษฐานด้วยยังไม่หมดครับยังไม่หมดที่เราไปสี คุณนายเชิญ นี่ครับ โอเค โอ้โหพนักงานเรา
เป็นดีขอให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ในสมุดบัญชีพี่น้องขอให้มีคนละ10 ล้านจ้า อนุโมทนาพระเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะครับที่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ก็ไปสนับสนุนกันได้ที่สอยดาวการกุศลนะครับช่วงนี้ก็เรามาร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนา กับคุณพ่อ
กลางลูกหลานทูลเกล้าสักการะบูชาขอให้ท่านทายด้วยราชรถขนทายทรัพย์สมบัติมาเพิ่มพูนให้แก่ลูกแก่หลานทุกลูกทุกกายทุกสังขารในบัดนี้ด้วยเถิดจึงจะขอสรรเสริญอัญเชิญไปถึง
ต่อไปอีกฉากหนึ่งนะครับ เป็นฉากที่สำคัญ ชุดนี้เป็นชุดใหญ่นะครับ ใช้นักแสดงเยอะพอสมควร มังกรคาบแก้ว คำนับคารวะ3 รอบก่อนทำการแสดง ขอบพระคุณนะครับ คุณสมคิดแสงชาวลิต คุณเพ็ญสิริบุญดาชาวจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นฉากมังกรพ่นไฟ